ครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับตอนนี้คือตอนที่สามนะครับผมตัดสินใจว่าจะย่นเวลาคลิปลงมาแล้ว สิบ นาทีไม่ไหว ก็จะเป็นประมาณคลิปห้าคลิปละ ห้า นาทีนะฮะ ก็ผมจะสอนแบบแต่ละคลิปจะสอนแบบย่อยๆไปแล้วกัน แล้วก็ถ้าถ้าเกิดว่าจะจะไม่สอนเป็นคลิปรวมแบบคลิปหนึ่งคลิปสองแล้วแบบเป็น ยี่สิบสามสิบ นาทีมันนานนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาสอนกันเรื่องอ่า user ก่อนแล้วกัน อ่ะ อันนี้คือ user เจ้าของนะครับของ permission ที่ผมยังไม่ได้สอนไป เนี่ยคือ user เจ้าของ ส่วนเนี้เป็นกลุ่มเจ้าของนะครับ user เจ้าของก็คือเป็นคนที่เป็นเจ้าของไฟล์ไฟล์หรือโฟลเดอร์นี้นะครับ กลุ่มเจ้าของคือเป็นกลุ่มคนที่เป็นเจ้าของไฟล์หรือโฟลเดอร์นี้นะฮะ ก็ไอในที่นี้เนี่ย user ของเราคือ techplus แล้วกลุ่มของเราคือ techplus คือไอเนี่ยคือชื่อ user แต่ว่าอาจจะมีหลายคนอยู่ในกลุ่มนี้ก็ได้นะฮะ ก็สำหรับการเพิ่ม user นะครับ ให้เราใช้คำสั่ง add user นะครับ ใน ubuntu นะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยมันจะบอกว่า root สับ root เท่านั้นที่สามารถจะเพิ่ม user หรือ group ได้นะครับ ขออธิบายก่อนว่า root คืออะไรในที่นี้นะครับ root คือเหมือนสิทธิ์ของแอดมินใน Windows นะฮะ ถ้าเกิดว่าเรามีแอดมินไอ้ Windows เราเคยสงสัยว่าแบบเออ user นี้เป็นแอดมิน user อีก user หนึ่งเป็นแบบ standard อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดเป็น root ใน Linux ก็ประมาณก็ประมาณว่าเป็น user แต่จริงๆอ่ะ user เนี่ยมันเป็น root มันเป็นแอดมินอยู่แล้วแหละ แต่ว่าการที่เราจะใช้คำสั่งของ root ใน Linux เนี่ย เราจะต้องมี คือเราจะต้องต้องมีคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งที่สามารถทำให้เราเป็น root ได้ ก็คือ sudo นะครับ หรือว่าเรียกว่า sudo ก็ได้ ก็มันเป็นคำสั่งที่ย่อมาจาก super user do นะครับ ก็คือให้ให้ root ทำนั่นเองนะฮะ มันมีอยู่ สอง วิธีในการทำนะครับ มันจะมีวิธีแรกที่ซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำคือ sudo แล้วก็ขีดนะครับ เอ้ย sudo su ขีดนะครับ ที่เนี้ยมันจะทำมันมันจะทำให้เราอ่ะเป็น root เลย คุณจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันชื่อว่า root นะครับ ตรงเนี้ยตรงที่ผมชี้อยู่ มันจะชื่อว่า root เลย ตอนนี้คือเราเป็น root แล้ว เราสามารถทำอะไรก็ได้ ที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงไฟล์ระบบหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ให้พิมพ์ว่า logout ไปเพื่อจะออกมาเป็น TechPlus เหมือนเดิม ซึ่งถ้าเกิดเราอยู่ใน root เนี่ยมันจะอันตรายมากนะครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้ ให้ใช้ก็คือผมแนะนำให้ใช้ก็คือใช้ sudo ตามด้วยคำสั่งที่เราจะทำนะครับ add user ก็คือจะเพิ่ม user สมมุติผมจะเพิ่ม user ว่า hello อ่าไม่เอาดีกว่าแบบเย่อะไรเงี้ย ก็กด enter ปึ๊กทีเนี้ยมันก็จะถามว่าเราจะตั้งรหัสผ่านของ user นี้ว่าอะไร เราก็จะตั้งว่าแบบ lol ก็ได้อะ lol ปึ๊บ ทีเนี้ยมันจะถามชื่อเต็มอะไรอย่างงี้ คุณก็ไม่ต้องไปใส่ก็ได้นะครับ ถ้าจะใส่ก็ใส่ไป ถ้าไม่ใส่ก็กด enter ปึ๊บ มันจะถามว่า อ่า ไอเนี่ยที่คุณใส่มาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า ถ้าถูกต้องให้ใส่ y ปึ๊บ ทีเนี้ยคุณก็จะได้ user ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ user ของเราคุณจะรู้ได้ไงว่า user ของเราที่ไหนก็ลอง ls ทับ home ดูปึ๊บ คุณก็จะมี user ใหม่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นั่นเองนะครับ